โอเคค่ะ วันนี้พวกเราทั้ง 3 คนนะคะ จะมาต่อจิ๊กซอว์ไดโนเสาร์นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าจิ๊กซอว์เนี้ยมันจะมีทั้งหมด 3 รูปนะคะก็คือ
หนูจะเอาคนรูปที่นี้
รูปที่ 1 ก็จะเป็นตัวนี้ รูปที่ 2 ก็จะเป็นตัวนี้
ในตัวนี้
และรูปที่ 3 ก็จะเป็นตัวนี้ โอเค แต่ว่าเราต้องมาแยกจิ๊กซอว์กันก่อนนะคะ เอาพี่ preem เปิดดิพี่ preem เปิดให้แม่หน่อย
เฮ้ยเปิดยังไง
เออ
ก็
โอเค
แกะแล้วค่อยเอา
ไม่ใช่แม่แกะออกแล้ว
ที่
มา อย่างนี้ ลูกแค่ดึงออก
นี่
โอเค
มีรูปให้ดูฟัง
อันนี้มันเป็นสติกเกอร์ค่ะเพื่อนๆมีทั้งหมด3รูปนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี่ไง อันนี้คือรูปที่เราจะต้องต่อให้มันเหมือนตัวนี้นะคะ อันนี้รูปที่ 1 นี่
อันนี้สติกเกอร์กิน
kin เดี๋ยวเราจะเอารูปอะไรดีคะ อันนี้คือรูปที่1นะคะ ที่เราจะต้องต่อจิ๊กซอว์ แล้วก็อันนี้คือรูปที่2ค่ะ โอ้โห มันงาบกันเลยค่ะ
นี่คือสาม
และนี่ก็คือรูปที่3 แล้ววันนี้เราจะมารีวิว ทำรูปไหนดีคะ
หนึ่งก่อนหนึ่ง
เอา 1นะคะ พี่ preem อย่าพึ่งนี้ให้เพื่อนๆดูก่อน วันนี้ kin กับพี่ preem จะทำเป็นรูปที่1นะคะ รูปนี้ค่ะ เป็นสัตว์กินพืช
เอาทำคนละ ทำคนละ
ไม่ใช่แต่คราวนี้เราจะต้องแยกก่อนลูก เห็นไหมลูกเห็นจิ๊กซอว์ไหมเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองล้วน สีเหลืองขีดขีดและสีเหลืองจุด เราจะต้องแยกเหลือง แล้วก็เหลืองขีดแล้วก็เหลืองจุดแยกออกจากกัน เพราะว่าจิ๊กซอว์มันแต่ละอันมันจะต่อให้มันเป็นรูปนี้
แม่ทำไม แม่ทำไมไม่ตัด
ไม่ได้เดี๋ยวไม่เอาค่ะ
คนละรูปอ่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่จะ
อันนี้คืออะไรเหรอ
kin แกะออกมา
มา
หนูแกะให้แม่หน่อยค่ะ
แกะกบก็ได้อ่ะอ๋อ
หนูแกะออกมาค่ะ แล้วเราก็เอามาใส่กล่องแยกให้เรียบร้อยนะคะ แต่ละอันว่าจะเป็นจิ๊กซอว์อัน
แล้วขั้นตอนก่อน
ค่ะ
เรามีสติกเกอร์ด้วยนะ
วันนี้ ค่ะ วันนี้เราจะทำรูปนี้ค่ะเพื่อนๆ
ถ่ายรูปสติกเกอร์ก่อนดิ
ส่วนสติกเกอร์อ๋อพาคินก็จะให้ดูนะคะเพื่อนๆนี่ ในกล่องก็จะมีสติกเกอร์พวกโหมันมีชื่อสัตว์ด้วยนะ ว่าชื่ออะไรตัวนี้อะไรเงี้ยกินพืช อะไรเงี้ย มันมีชื่อด้วยนะคะทุกคนพา
ชอบตัวนี้ที่สุดเลย
อ๋อพี่ preem ชอบตัวไหนคะเฮ้ย ตัวนี้มันกินคนเปล่าหรือกินพืช
ชอบตัวนี้
แล้ว kin ชอบตัวไหนลูก
รู้อะไรตัวนี้
kin ชอบตัวไหน โหดร้ายชัวร์กินเนื้อสัตว์เนี่ยคินเนี่ย
ตัวนี้
เฮ้ยตัวนั้นเหรอเหมือนเต่าเลยอะดูดิ
ตัวหางชุ่มไงไหน
เหมือนเต่าเลยอะ ตอนนี้เราก็ต้องแยกจิ๊กซอว์ก่อนนะคะเพื่อนๆอันนี้เหลืองล้วนค่ะข้างหลัง อันนี้เหลืองลายแล้วก็อันนี้เหลืองจุดเหลืองจุดเหลืองจุดไว้ข้างนอกก็ได้
อย่างนี้
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ต่อกันถูกค่ะเพื่อนๆไม่นั้นมันจะยากมาก เดี๋ยวขอไป เลี้ยงก่อนนะคะ
มีจุด
ตอนนี้แยกเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ อันนี้สีเหลืองล้วน เหลืองลายและลายจุด
เทียม
คราวนี้เราจะมาต่อลายจุดกันก่อนค่ะ
นี่เหลืองสปอร์ตเหลืองสปอร์ตนี่เหลืองสปอร์ต
โอเคงั้นหงายการ์ดออกมาลูก เพราะว่าเราจะต้องเริ่มแล้ว
ห้ามตอบผิดนะ
เริ่มต่อ
ดูก่อน
หงายการ์ดออกมาลูกหงายการ์ด
ไหนดูก่อนดูก่อนมันถูกไหม
ตอนนี้เรากำลังจับใจความอยู่นะคะว่า
แม่นี่แม่
อันนี้kinหาสีเขียวมานะคะ ว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะคะ เอ๊ะ มันยังไงคะกับรูปนี้น่าจะอยู่ข้างล่างแบบนี้เปล่า
แม่ จะไว้ตรงนี้ไหม
เฮ้ยเป็นไปได้ไหมเนี่ย
ช่องนี้ได้
เริ่มยากแล้วเนี่ย เดี๋ยวมารีวิวใหม่นะคะเพื่อนๆ ฝันที่เป็นจริงแล้วค่ะเพื่อนๆใกล้ความจริงแล้วค่ะ
เพชรคันเรื่องนี้ตรงนี้
ใกล้ความจริงแล้ว เอาหาตัวต่อไปที่มันเป็นหญ้าแหลมๆอ่ะ หญ้าแหลมๆอ่ะ
นี่เหรอ
อันนั้นอยู่ข้างล่าง อันนี้ก็จะอยู่ประมาณข้างล่างแบบนี้ ตอนนี้เราเหนื่อยมากค่ะทุกคน เราได้กรอบมาแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะหาเพิ่มเติมค่ะพวกเราไปกันต่อค่ะ
คืออะไรเนี่ย
ไปค่ะ เราจะทำให้ได้รูปนี้ค่ะ
แม่อันนี้แม่
ใกล้ความจริงแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้โห เหนื่อยมากค่ะ ผิดเลยลูก หาให้ดีนี่
ไม่อยากให้เสียเปล่าลูกเราสะอาดมาขนาดนี้แล้ว
โอ้โห เหลืออีก4ตัวสุดท้ายค่ะ เอาลูกมาต่อที่4ตัวสุดท้าย
เอา preem เร็ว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 
มาหาที่ลงkin
เร็ว
ไม่ใช่
หาดูสิ
ลูกจะไม่ทันนะลูกอ่านนะลูกต้องใช้เวลากรอบใช้สมองลูก
ไม่ใช่ดูด้วยสิว่าตัวไหนคือตัวไหน
อันนี้ชัวร์ ไม่มีที่แล้ว ทำไมผิดอ่ะ
ทำไมผิดก็ดูขามันดิ ขามันอยู่ตรงไหนเนี่ยที่แหลมๆมันอยู่ตรงนี้ ดูสิ ใช่ อุ๊ย ใช่ด้วย กลับข้าง กลับข้าง ใช่ป่ะน่ะ
เร็วเร็วเร็ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่
กินที่เพิ่มหน่อยดิ
ใช่ป่ะเนี่ย ไม่ใช่
ลูกกินต้องปรับปรุงตัวหน่อย
อีกอันหนึ่ง
ถ้าลูกจะตัวโตเหมือนคนอื่น
ก็ต้องเป็นอันนี้แล้วล่ะ
อันนี้
มีอันนั้นได้เป็นแล้ว
ใช่ไหมอุ๊ย ไม่ใช่นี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 ่ ใช่เปล่าเนี่ย
ไม่รู้นะ
เฮ้ย นี่
อันนี้ ในสองตัวเอง
สองตัวเอง ไม่ใช่ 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 นี่ ตัวนี้ถูกด้วย
ไม่ทำนะ
โอ้โห
เอาลูกกินข้าวเหนียวก็ผสมกัน
kinช่วยอะไรแม่บ้างเนี่ย แม่เห็นแม่ทำอยู่คนเดียวเนี่ย ถูกป่ะเนี่ย เฮ้ย ประสบความสำเร็จแล้วเหรอเนี่ย
ลี่
อันสุดท้ายแล้ว โอ้โห อันสุดท้ายไม่ได้เลยค่ะทุกคน โอ้โห เหลืออันเดียวยังตอบทำไม่ได้เลยค่ะ ผิดรูป่ะเนี่ย ไหนแม่ดูดิ
พี่เสร็จแล้ว หนึ่งอันนะครับ หนึ่งอัน
เฮ้ย ทำไมมันผิดรูอ่ะ แม่ว่าเหมือนมันจะผิดรูนะ อ๋อ ลูกเอาไปคว่ำผิด นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะ นี่คือตัวอย่าง แล้วนี่คือสิ่งที่พวกเราต่อกัน โอ้โห คลิปนี้ เอาสองคนนี้ สองคนนี้ค่ะ สองคนนี้เป็นคนต่อหรือเปล่าคะ ใช่เปล่าคะ ไม่ใช่ค่ะ แม่เป็นคนต่อค่ะ บ๊ายบาย ความลับเปิดเผย
เอา
ความลับเปิดเผ
สองอันโอ๊ย
อย่า
ย